โลโล โลโล โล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  ครับวันนี้วันดีนะครับเรามาในเมื่อเรามาถวายเครื่องสักการะบวงสรวงนะครับเราก็มาขอขมากรรม
ดังครับ ดังครับอาจารย์ดังอยู่ดังครับผม
ไม่ลอยดีกว่า โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอจโยโนภันเต อาจคมายถาภาเร ยถามูลเหยถาอกุสลเยมะยะการังเอวังภันเตอจโยโนปฏิคันหตาอาทิงสังวรยามะข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลกับทุกท่าน ขอตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรมที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดต่อพระศาสนา พระธรรมพระอริยสงฆ์สมมุติสงฆ์พระโพธิสัตว์บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านเทพสงฆ์องค์เทพองค์พรหมทั้งหลายพระธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระเพิงพระผายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุในแสนโกจักรวาลอนันตจักรวาลทั้ง16ห้องชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลเบื้องบนจรดอารมณ์ภพเบื้องล่างจรดนรกมหาเวจีเบื้องซ้ายเบื้องขวารายรอบสุดขอบเขตจักรวาลไม่ละอายบาปไม่เกรงกลัวต่อบาปอาสุบซิบนินทาว่าร้ายหมายสีผู้อื่นเป็นโทรโยความผิดในผู้อื่นยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคีนำเรื่องราวที่ไม่จริงไปขยายใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิดชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่าคนนั้นเราเป็นอย่างนี้ใจคิดทรยศหักหลังเพื่อนฝูงผู้มีพระคุณทั้งหลายประพฤติผิดศีลธรรมทำร้ายทรมานเข็นฆ่ามนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งมนุษย์และอมนุษย์ด้วยความประมาทพลาดพลั้งใดๆด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการความตั้งใจความไม่ตั้งใจด้วยจิตอกุศลด้วยจิตโมหะบันดาลโทสะตัณหา108ไม่ว่าจะประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจใดๆก็ตามทำให้ท่านทั้งหลายได้ความพ้นความทุกข์ทรมานทางกายทางใจทั้งครั้งเมื่อในอดีตชาติและในกาลปัจจุบันนี้วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลนะครับทุกท่าน เคยติดสินบนไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใดภูตผีปีศาจอสุรกายยักษ์มารเหล่าใดอาทิสมานกายสัมภเวสีทั้งหลายเทพพรหมทุกชั้นฟ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้ท่านใดได้แก้บนไปแล้วก็ดีหลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติเป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจะนับประมาณไม่ได้แม้ในชาติปัจจุบันนี้เป็นการไม่สมควรเสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบัดนี้ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลครับ บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวงด้วยกายวาจาใจขอให้ท่านทุกรูปทุกนามทุกจิตทุกวิญญาณทุกภพทุกภูมิโปรดยกโทษอโหสิกรรมให้เป็นอภัยทานในการและกันในชาตินี้เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติติดภพติดภูมิไปในชาติหน้าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนอีกต่อไปจะอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียวข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลครับท่าน
เอาขึ้นไปกราบไหว้ขอพรพระนาคปกพรหมวิหารนะครับของพ่อปู่แม่ย่าหรือ
ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาและอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์พระโพธิสัตว์บิดามารดาครูบาอาจารย์ทวยเทพทั้ง16ชั้นฟ้า15ชนิด14เมืองบาดาลโปรดจงมาเป็นสักขีพยานให้กับข้าพเจ้าขอชื่อนามสกุลครับทุกท่าน ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิดด้วยจิตริษยาอาฆาตพยาบาทด้วยความโลภความโกรธความหลงจองรักจองผลาญเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ มีอวิชชาตัณหาอุปาทานมานะทิฏฐิกิเลส1,500ตัณหา108โดยรู้เท่าไม่ถึงการชอบอธิษฐานในสิ่งที่ผิดและสาปแช่งด้วยความหลงผิดข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลครับ ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้อิมังสัจจาวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิทุติยัมปิอิมังสัจจาวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิตติยัมปิอิมังสัจจาวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิ คำอธิษฐานนั้นใดคำสาปแช่งใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนถึงแก่ความวิบัติพัดพรากถึงแก่ความตายข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลครับทุกท่าน ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ณถอนโมถอนพุทถอนทาถอนยะถอนต้องคำสาปให้ม้อยม้วนถอนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ คำสาปแช่งอันใดคำนิทานอันใดที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้เพราะต้องคำสาปให้กับข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติต่างๆทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบันชาตินี้ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลครับ ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ณศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ต้องคำสาปทั้งมวลศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดเดี๋ยวเรามารับพรพร้อมกันนะครับท่านนะครับ ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลครับ ข้าพเจ้าขออำนาจพลังทิพย์พลังธรรมพลังจักรวาลพลังฟ้าดินพลังสุริยจันทราดารารัศมีพลังเทพพลังบุญอันศักดิ์สิทธิ์พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์สถิตอยู่ในทิศทั้งหลายพลังพระอริยสงฆ์เจ้าพลังพระธรรมเจ้าพลังพุทธเจ้าทุกๆพระองค์โปรดแผ่พลังรัศมีธรรมให้กับข้าพเจ้าและผู้ที่มาร่วมพิธีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพเคราะห์วิบากกรรมอันใดจงพินาศสูญไปและพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวงนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขอย่างแท้จริงและดับทุกข์ได้ในทุกๆสถานการณ์ทุกเมื่อด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ
ครับลำดับต่อไปทุกท่านตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับน้อมกล่าวคำถวาย เครื่องสักการะ เครื่องพลีสังเวยนะครับต่อสายญาณบารมีองค์นาคาธิบดี องค์วิสุทธิเทวีเจ้ามณีเจ้าปู่มุจรินนาคาเจ้าปู่อเนกชาติทุกทรงนาคา บารมีเจ้าปู่อนันตนาคาเป็นองค์เทวประธานในพิธีกรรมบวงสรวงวันนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง พลานิ อิมัจจมังสัง อุทกังวรัง นาคะนาคาติตัง ปฏิคันหาตุ สาธุคัง เตปิตัง อาโรคเย สุขีนาจัก วะตะเมธานัง อุทกัง นะยะวะหัง นิพพานปัจจโยโหตุ คณะท่านครูปีพาทย์นั่งเสวย สำหรับศิลปินนักแสดงนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมได้เลยนะครับ หลังจากที่บทเพลงนั่งเสวยได้จบลง การแสดงชุดแรก เริ่มได้เลยนะครับ ติดต่อที่ทางด้านอาจารย์นักดนตรีลูกทุ่งพิณแคนได้เลยนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์เบญจนะครับ พี่เกตนะครับ เรียนเชิญที่โต๊ะผู้ประกอบพิธีสักครู่นะครับ ตอนนี้การแสดงก็สองชุดด้วยกันนะครับ